ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอล108 ในช่วงฟุตบอล Story ที่จะมานำเสนอเรื่องราวสุด exclusive ของวงการฟุตบอลไทย ที่หาที่ไหนไม่ได้มาเล่าสู่กันฟัง ในคลิปนี้จะไปพูดถึงหนึ่งในกองกลางฝีเท้าดี อีกคนของวงการฟุตบอลไทย ชื่อของเขาก็คือเกรียงไกร พิมพ์รัตน์มิดฟิลด์หน้านิ่งที่ชีวิตของเขาคนนี้แสนจะธรรมดา เด็กหนุ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านทำเกษตรกรรม พาตัวเองพร้อมความสามารถทางด้านฟุตบอล มาอยู่โรงเรียนประจำอย่างจุฬาภรณ์ตั้งแต่อายุ 15 ปี เด็กน้อยที่เคยได้รับการยกย่องจากผู้ใหญ่ จนลงหน้าหลังเต็มหน้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่าเป็นโรนัลโดร้อยเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเกรียงไกรโดดเด่นที่สุดในโรงเรียน 17 ปีผ่านไปกับอายุ 32 ปี อาร์ตเกรียงไกร พิมพ์รัตน์ยังเดินทางบนถนนฟุตบอลอย่างเชื่อมั่น พร้อมกับการรักษาเนื้อรักษาตัวอย่างยอดเยี่ยม เพื่ออยู่กับสิ่งที่รักให้นานที่สุด และแน่นอนด้วยความสามารถเขาประสบความสำเร็จกับฟุตบอลไม่น้อย ทั้งการคว้าแชมป์ไทยลีกกับชลบุรี ติดเยาวชนทีมชาติไทยชุดต่างๆ และการเล่นฟุตบอลอาชีพมาตั้งแต่ชลบุรี FC วัวชนยูไนเต็ด PTT ระยอง สุพรรณบุรี FC ราชนาวี และตราด FC ทำให้เขาหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากพอ ที่จะใช้ชีวิตหรูหราสบายๆ ขับรถยุโรปมีบ้านหรูๆ อยู่ตามเงินเดือนที่เขาได้รับในฐานะนักเตะอาชีพมาตลอด แต่นั่นไม่ใช่วิถีของนักเตะจากร้อยเอ็ดคนนี้ เกรียงไกรไม่ได้โหยหาชีวิตแบบนั้น ซึ่งเขาเผยว่าถึงจะดังเขาก็ฟังหมอลำ ร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนเดิม มาวันแรกยังไง มาวันนี้ก็เป็นเหมือนเดิม ที่มีเพิ่มมากขึ้นก็คือครอบครัว ทรัพย์สินที่หามาได้จากการเล่นฟุตบอล ที่รับเงินเดือนตั้งแต่อายุ 17-18 ปี ถามว่าโอเคไหมก็โอเค เพราะเขามาเด็กบ้านนอกเข้ามาอยู่ชลบุรี เพราะอยากเล่นฟุตบอล แต่วันนี้ชลบุรีก็ทำให้เขามีทุกอย่างที่มี เจอแฟนที่นี่มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกอีก2คน คนเห็นอาร์ตเกรียงไกรตอนเด็กๆ ใส่รองเท้าแตะหูหนีบยังไง วันนี้อาร์ตยังคงใส่รองเท้าแตะหูหนีบเหมือนเดิม ขับกระบะเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิม เขานำเงินที่หามาได้ ลงทุนให้พ่อทยอยซื้อรถพ่วง 18 ล้อป้ายแดง คันเกือบ 5 ล้าน 1 คัน พร้อมด้วยรถมือ 2 คันเกือบ 3 ล้านอีก 2 คัน รถไถเกือบล้านอีกคัน เพื่อไว้ขนอ้อย เข้าโรงงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด พอหมดหน้าอ้อยยังมีมันสำปะหลังให้ขนกันทั้งปีอีกด้วย ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เขายังมีเงินอีกก้อนใหญ่ ซื้อที่ทำไร่อ้อยอีกกว่า 80 ไร่เลยทีเดียว ซึ่งอาร์ตเกรียงไกรเผยว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆเขามีรถยุโรปขับกันก็เท่ดี ถามว่าอยากขับไหมก็อยากขับ แต่คงไม่ใช่สไตล์ของเขา ถนัดขับกระบะซ้อมฟุตบอลตั้งแต่เด็กก็ขับแบบนี้แหละ มันกระฉับกระเฉงดี อีกหน่อยถ้าเลิกเล่นฟุตบอลค่อยกลับไปร้อยเอ็ดหัดขับ10ล้อช่วยพ่อดูแลกิจการรถ10ล้อพ่วงอีกทางหนึ่งไปความฝันในการเป็นนักเตะอาชีพของเขาอาจจะเดินทางมาถึงในช่วงบั้นปลายการเล่นด้วยอายุที่ขึ้นเลข3แต่ชีวิตนอกสนามเขายังเพิ่งเริ่มขึ้นได้ไม่นานทั้งเรื่องครอบครัวหรือการใช้ชีวิต อนาคตถ้าแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลคงเห็นอาร์ตเกรียงไกรพิมพ์รัตน์กลับไปขับรถพ่วงรถไถร้องเพลงหมอลำอยู่แถวร้อยเอ็ดใช้ชีวิตสบายๆกลับไปทำในสิ่งที่รักตั้งแต่เด็กๆไม่ต้องมีรถหรูปอร์เช่ BM หรือเบนซ์ขับปิกอัพมีรถ10ล้อพ่วงก็เรียกเสี่ยได้นะครับเสี่ยอาร์ตเกรียงไกรพิมพ์รัตน์